สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลหนึ่งคู่มาให้ทุกคนได้ตามลุ้นตามเชียร์กันเช่นเคยนะ ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะ มากันที่ฟุตบอลน่าเชียร์ในค่ำคืนนี้เป็นเกมคาราบาวครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเจอกับเบิร์นลี่ย์ที่จะลงเตะกันในเวลาตีสามเจ้าบ้านแมนยูฟอร์มเกมอุ่นเครื่องไม่ดีเท่าไหร่แพ้สองนัดติด ส่วนความพร้อมของทีมยังไม่มีเดียโก้ดาโลที่บาดเจ็บจากบอลโลก เช่นเดียวกับราฟาเอลวารานและลิซานโดมาร์ติเนสที่จะได้พักและจะกลับมาอาทิตย์หน้า เจดอนซานโชเองก็ยังฝึกซ้อมพิเศษอยู่ที่ฮอลแลนด์ ส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามโดยมีอองโตนี่มักซิยาวยืนเป็นหน้าเป้า และใช้แอนโทนีอีแลงกา คริสเตียนอีริกเซนกับอเลฮาโดกานาโชคอย support อยู่ด้านหลังทางด้านทีมเยือนเบิร์นลี่ย์เพิ่งจะเอาชนะบิดเดิลสโบมา สามหนึ่ง ในลีก สำหรับความพร้อมของทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานคอนเนอร์โรเบิร์ตกองหลังที่ติดโทษแบน เช่นเดียวกับสกอตต์ทไวท์มิดฟิลด์ที่บาดเจ็บ ด้านการจัดทีมมีแอชลีย์บาร์นยืนหน้าล่าตะข่าย และใช้เบนสันมานูเอล โจชัวบราวฮิล ดาโกซูรินอฟเป็นสามประสานคอยสนับสนุนแมนยูอุ่นเครื่องสองเกมหลังแพ้รวดดูแล้วยังไม่เข้าที่สักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับนัดนี้ต้องเจอเบิร์นลี่ย์จ่าฝูงจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ผลงานสี่เกมหลังทุกรายการนี่ชนะรวด เกมนี้ทัพปีศาจแดงบังคับชนะสองประตูขึ้นไปชั่วโมงนี้ฟอร์มที่ยังไม่นิ่ง ไม่เหมือนเบิร์นลี่ย์มาสู้แน่นอน ก็ยังมองว่าเกมนี้เบิร์นลี่ย์ไม่น่าจะแพ้ขาดครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย รวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ